สวัสดีตอนเช้าๆครับ เราอยู่กันที่อู่ปาริชาตเพลาลอยครับ คันนี้เป็นรถ Isuzu All New คอกเตี้ยครับ เสริมแหนบ 2 ตันครับ ใช้ 20 มิลข้างละ 2 แผ่นนะครับ ด้านหน้าทำการดัดแหนบหน้าขึ้นนิดนึงนะครับ Isuzu โอ้โห หล่อจริงๆ น่าจะเป็น X Series ครับโอ้โห หล่อมากครับ บรรทุก 2 ตันครับ ส่วนคันนี้นะครับ เราก็ทำการดัดแหนบนะครับทำการดัดแหนบให้กับลูกค้านิดนึง ซึ่ง ตัวฟอร์ดเนี่ยนะฮะแหนบหน้าชอบต่ำครับนะฮะลงห่างดินแค่นิดเดียวเองนะครับ ดังนั้นเวลาบรรทุกแล้วเนี่ยฮะ ตัวหัวแหนบจะลงไปต่ำมากนะฮะเราจะแก้ปัญหาเรื่องแหนบต่ำก็คือการดัดนะฮะดัดแหนบ ชุดนี้ให้ขึ้นไปใกล้กับแหนบชุดบนอีกนิดนึงนะครับ เราจะทำการดัดแหนบตัวขั้นกลางตัวนี้นะครับ ซึ่งให้กอดโค้งรับนะครับ เพื่อจะให้ตรงนี้เปิดช่วงเด้งอีกนิดนึง แล้วเราจะทำการดัดแหนบตัวล่างขึ้นไปหานะครับ เพื่อไม่ให้แหนบเขาต่ำจนเกินไป ถ้าเป็นในทรงนี้นะครับ คือหัวแหนบเขาจะต่ำมากนะครับเราก็จะทำการดัดทั้ง2ตัว คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะดัดขึ้นด้วย น่าจะเป็น3ตัวเลยนะเตอร์ ตัวนี้ก็น่าจะดัดขึ้นด้วย ตัด3ตัวให้งอนโค้งขึ้นมา โอเคนะคันนี้ก็เป็นรถฟอร์ดครับนะฮะซึ่ง หูแหนบหน้าของเขาเนี่ยค่อนข้างยาวมากนะครับ เห็นไหมฮะ ค่อนข้างยาว แล้วก็หัวแหนบเขาตรงนี้จะใหญ่ด้วยนะครับ ตัว หัวเขาเรียกว่าหัวแหนบของแหนบหูเขาเนี่ยหนาถึง10 มิลเลยนะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเขามีความหนามากแล้วเขาก็จะเรียวมาเรื่อยๆเห็นไหมครับ บางมาเรื่อยๆ ความหนาใหญ่น่าจะทำมาเพื่อป้องกันไม่ให้แหนบมันขาดนะครับนี่ฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าก็มีข้อดี คือ ก็เรียกว่าป้องกันแหนบขาดได้ในระดับหนึ่งสำหรับฟอร์ดครับ โอ้โหอ่ะใครอยากจะเสริมแหนบนะครับ ก็ติดต่อมาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะครับ เช้านี้ก็มาสวัสดีตอนเช้าๆครับสำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ลูกค้าทำรถแล้ว2 ตันนะครับ ถ้าอยากทดสอบน้ำหนักว่าแหนบที่เราเสริมไปให้นั้น รับน้ำหนักได้ไหม รับน้ำหนักได้จริงหรือเปล่าล้อติดซุ้มไหมนั่งเพลาไหมทดสอบได้ครับ ไม่ต้องไปลุ้นหน้างานครับทำรถที่นี่ แบกกันที่นี่เห็นเห็นกันไปเลยครับ ว่าแบกได้หรือไม่ได้นะครับ เอาละเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับ ก็ติดต่อมาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ